ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ บทที่ 3 เรื่องเวลานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลานะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยเวลานะครับ คุณครูจะให้ดูเนาะนักเรียนดูเข็มยาวนะครับ เข็มยาวเข็มนี้นะ เป็นเข็มนาทีนะครับ เข็มนี้เป็นเข็มนาทีนะครับ ถ้าเขาเคลื่อนที่ไป 1 ช่องเล็กตัวนี้นะครับ 1 ขีดเนาะ ก็จะเท่ากับ 1 นาทีนะครับ แต่ถ้าไป 1 ช่องตัวเลขนะครับ 1 ช่องตัวเลขเนี่ยจะเท่ากับ 5 นาที 1 ช่องตัวเลขไหนล่ะ นี่ครับนี่ 3 ไป 4 หรือ 1 มา 2 2 มา 3 นะครับ ก็ได้นะครับ ถ้า 1 ช่องตัวเลขก็เท่ากับ 5 นาที เพราะครบ 5 ขีดพอดีเนาะ 1 ช่อง 1 ขีดเล็กๆเนี่ยก็เท่ากับ 1 นาทีนะครับ แล้วเคลื่อนที่ครบ 1 รอบนะครับ เคลื่อนที่ครบ 1 รอบนะ เท่ากับ 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาทีนะครับ 1 รอบนี้นะครับ เคลื่อนที่ 12 มา 1 แล้วก็วนกลับไป 12 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเท่ากับ 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะครับ 1 ชั่วโมงเนาะเท่ากับ 60 นาที ทีนี้ถ้า 2 ชั่วโมงล่ะครับ 2 ชั่วโมงก็คือ 60 นาทีกับอีก 60 นาทีบวกกันเนาะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 120 นาที แล้วถ้า 3 ชั่วโมง 46 นาทีล่ะ ก็คือเอา 60 สามัญเนาะ ก็คือ 3 ตัวเนาะ 60 บวก 60 บวก 60 ก็เท่ากับ 180 ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกอีก 46 นาทีตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 226 นาทีนะครับ เท่ากับ 226 นาทีนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้ 60 นาทีเนี่ยเท่ากับ 1 ชั่วโมง แล้ว 120 นาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง 60 นะครับ เท่ากับ 1 ชั่วโมง แล้ว 120 เท่ากับกี่ชั่วโมง 60 แรกก็คือ 1 ชั่วโมง 60 ที่ 2 เป็น 1 ชั่วโมง ด้านล่างครับ ครบ 120 ยัง ครบแล้วนะครับ ก็จะเท่ากับ 2 ชั่วโมง เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ต่อมาครับ 163 เท่ากับกี่ชั่วโมงนะ ก็มาดูครับ 60 นาทีแรกก็ 1 ชั่วโมง 60 นาทีที่ 2 ก็ 1 ชั่วโมงนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ 120 นาทีแล้วใช่ไหม ก็เท่ากับ 2 ชั่วโมงนะ แต่ทีเนี้ยถ้าเอา 60 ที่ 3 ก็จะเกินเท่าไหร่ครับ เกิน 163 นะครับ เราก็ลบปกติก็เท่ากับ 43 นาทีตรงนี้นะครับ แล้วเรามาบวกเนาะ ก็ถามชั่วโมงใช่ไหมครับ ถามชั่วโมงเราก็มาบวกก็ได้ 2 ชั่วโมงกับอีก 43 นาทีนะครับ 60 นาทีเท่ากับ 1 ชั่วโมง 120 นาทีเท่ากับ 2 ชั่วโมง 180 นาทีเท่ากับ 3 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้หรือ 60 นะครับ มีตัวเดียวเนาะอันแรกตัวเดียวนะ เราก็ใช้ 60 คูณ 1 ได้เลย เพราะมี 60 จำนวนเดียวเนาะ ก็เท่ากับ 60 อันที่2นะครับ มี 60 กี่เท่าไหร่ครับ กี่จำนวนครับ 2 จำนวนเนาะ ก็ 2 คูณ 60 ก็เท่ากับ 120 นาทีนะครับ อันที่3ครับ ก็คือ 3 จำนวนใช่ไหม ก็คือ 63 ตัวเนาะ หรือ 3 จำนวนนั่นเอง ก็เอา 3 คูณอะไรครับ คูณ 60 นะครับ เท่ากับ 180 ยากไหม ไม่ยากใช่ไหมครับ ทีนี้กิจกรรมวันนี้นะครับ คุณครูฝากให้นักเรียนทำนะ ทำเสร็จถ่ายรูปส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ลงอัลบั้มไว้นะ เดี๋ยวครูจะไปตรวจให้นะครับ สำหรับ EP นี้ครูฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ